วัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะอาย่าก็จะพามาชมรถไฟห้อยหัวนะคะ ที่อยู่บนหัวของอาย่านี่เองนะคะ นี่ก็จะเป็นรางนะคะ เป็นรางรถไฟห้อยหัวนะคะ ถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่า รถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะมีทั้งรางรถไฟห้อยหัว แล้วก็มีด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นรางรถไฟนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ รถไฟก็กำลังจะมานะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้ว มาแล้วค่ะ นี่สวนทางกันเลยนะคะสองคันเมื่อกี้ นี่รถไฟนะคะ ค่ะรถไฟผ่านไปแล้วนะคะ รถไฟผ่านไปเมื่อกี้นี้นะคะ ส่วนนี้ก็ มาอีกแล้วค่ะ สีสันสดสวย นะคะ เล็กๆ ไปแล้ว ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโมโนเรรุนะคะ หรือบ้านเราอาจจะเรียกว่ารถไฟห้อยหัวนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องอาญาบายสตอรี่ขอบคุณมากค่ะ